สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> เรามาดูสรุปล่างกันวันนี้จบ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาดูสรุปล่างกันวันนี้ ขอบคุณ FC ที่เตือน คิดว่ามันเป็นคูณเลยเป็น8 <laughs> ผิดกระทันหันเลย แก้ให้แล้วด้วยจ้า เป็น6ไม่ใช่เป็น8 6 6บวก5เป็น1 1บวก2เป็น3ขอโทษขออภัยจ้า เอามาเขียนไว้แล้วจากอัน1 2 3 4 4สูตรชนนะมันจะมาตัวไหน มาดูกันเลยเขียนไว้แล้ว เขียนไว้แล้วเขียนรวมกันไว้แล้วตัวนี้8 9 1 3มันชนไปที่1กับ3 8ไม่มีนะคะ8ตัดออกไปมันชนที่1กับ3มาดูเลยมันจะชนตัวใด มันจะชนตัวไหน มาดูกันเลย เอาที่1เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0ข้างบน อันนี้มี0 0มี1 2มี3มี6 7 8ผ่านไป3 6 8 8 1 3มาแล้ว เห็น ไปผ่านไป ตัวนี้มาที่1 3 7 ชอบ 7 นะ แต่ 7 มาน้อยแท้ 0 มา 1 อีก 3 6 <laughs> สิมาตัวใด คือมา 3 หลายก่อนหมู่ 8 9 มาตัวเดียว ชอบ 9 แต่ 9 มาตัวเดียว 1 3 6 1 3 3 มาเยอะก่อนเพื่อนเลยจ้ะ 3 มาจะ 3 ตัวไหน 1 2 3 4 5 6 7 3 ระดับ 7 เลย 1 2 3 4 8 มี 4 1 2 3 4 6 มี 4 อีก 1 2 3 4 1 มี 4 3 4 กับ 5 ไม่มีเลย 7 มี 2 2 มี 1 9 ก็มี 1 7 มี 2 6 7 อันดับ 1 เลย 7 มา 1 1 มา 4 6 มา 4 8 มา 8 มา 4 เอา 7 3 เถอะเนาะ เออ จับตัวไหน เลย 9 ไม่มีเลย 0 ก็ไม่มี เออ 0 ก็มี 2 อยู่ 0 กับ 7 0 กับ 7 เท่ากัน จะจับให้นะคะ ไม่ได้เอาแต้ม แต้มมันหลุดเลยไม่อยากเอา 7 3 1 3 6 3 8 3 7 3 0 5 5 5 เอาไปเลย 2 3 3 3ติดดับอีกผม 3ไม่มา 3ไม่มา ใช้เปลี่ยน 3ติดดับเลย แต่3เด่นมากเลย เอาเลือกเอาที่เด่นเนาะ ดับไม่สน มาที่ 2หาง กันไว้คือ 07 แต่ชอบ 97 ด้วย ไม่สนดับ ดับไม่สน โอ้ จัดไป เอาเตรียมให้ ผิดถูกขออภัยด้วยจ้ะ ผิดถูกขออภัย 37สรุปล่างประจำวันที่ 1/8/67 ลืมเขียน สรุปล่างกันวันนี้ ได้มาเน้นๆคือ 37 07 เอา2หางพอ อันนี้ใครชอบก็จัดไปหมดเลย ถ้าใครจะ <laughs> แต่ทุกคนนั้นเอาหน่วย1บวก2มันจะเป็น3มันจะดับล่างเลย 2 1 2 3 1 2 3จะมา3ไหม 17 27 37แต่2ไม่มีเลย 2มาแต้มเดียว 3นี่แหละ เอาไป 37ตัวเดียว 37 37 38 36 31 36 38 37 30นี้ <laughs> มันลงกันไว้ มาดูอีก มาดูอีก มาดูอีกคลิปนึงเนาะ อีก มาดูล่างแบบที่เราใช้จับคู่กันนะคะ จับคู่กันมันจะชนตัวไหนเยอะ เอาตัวนั้น 96 46 47 97 68 69 60 78 79 70 29 21 26 79 71 76 07 08 09 บ่สนเลย 57 58 59 67 76 68 69 26 <laughs> บ่เห็น 26 26 มีไหม มีไหม มี 26 27 28 06 07 08 36 37 38 มีไหม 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 มันเต็ม 36 37 38 มีชนกันเยอะ <laughs> มีชนสามสูตรเด้ สามสูตรก็คือ 07 97 67 ไม่ชนเลย ไม่ชนกับกลุ่มนี้เลย มีชนอยู่ที่ 07 ตัวเดียว ท่านผู้ชมชอบตัวไหน FC จัดไปเลย 07 <laughs> สามหาง แต่ 3 มันเด่น เด่นแล้วมันก็โดน มันก็เป็นเลข <laughs> ที่ไม่มาเนาะ เอาไปเลย 07 นี่แหละ ถ้ามันจะเป็นเด้ ผิดถูกขออภัยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น มันชนที่ 07 ตัวเดียว 38 39 07 ถ้าเอาชนสองตัวก็คือ 68 06 26 67 08 รองไว้ กันทุน <laughs> จัดไปกันทุน มี 67 เลย 67 เอ้า 69 ตัวนี้ 69 ด้วยจ้ะ 69 96 นี่ ผิด ขอโทษขออภัยจ้ะ โอ้ย เหี้ยนี่ 69 ด้วยจ้า 67 เป็นรองไว้ ชนที่ 97 67 07 สามตัว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เด่นสุดๆ คือ 07 จัดไป 07 ตัวเดียว รองคือ 97 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า